ค่ะญาติธรรมที่รักคะขณะนี้พระอธิการศิริชัยสิริโสธัมโมนะคะท่านก็จะมานำพวกเราในการเจริญพุทธมนต์ในภาคเช้านี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้น้อมนมัสการท่านค่ะ กราบ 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 ค่ะสำหรับญาติธรรมนะคะที่อยู่ภายนอกก็ขอเรียนเชิญนะคะในช่วงนี้ที่ศาลาปฏิบัติธรรมก็กำลังจะเป็นการเจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมกันเจริญพุทธมนต์ในภาคเช้าก็ขอเรียนเชิญนะคะหากท่านใดที่เพิ่งมาถึงก็ไปทานข้าวก่อนนะคะเสร็จภารกิจแล้วเรียนเชิญเข้าที่ศาลาปฏิบัติธรรมค่ะ กราบ กราบ กราบ
เปิดสู่หน้ายี่สิบห้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่ พระ ผู้มี พระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นอบน้อมแด่ พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อ นุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บริมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบาน คือดอกบัว ลาคี บ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ทั้งสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาละโอคากันดา ชี้ทางบรรเทาทุกข์ เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจวิทจักร สุจรัง วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจมประจักษ์จริง กำจัด นั้นใจ ยา สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอพระ นบน้อม
ศีลเก้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยา
ภาพนั้น นิรันดร
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจ ตังเวทิตาโพวิญญู หิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องศาสนดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใด นับโดยมรรคผล เป็นแปดคุณยนต์ และก้าวกับทางนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุดใส อีกทั้งต้นทางคันไล นางขนานทางไกล ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะครอง ให้ล่วงลุกอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้า ขอ โอนอ่อนอุตนง นบธรรมจำนง
ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโนภะ คะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อ นุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ทรงได้สาวกพระศาสดา พระปฏิบัติมา แด่ องค์สมเด็จพระภวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบาน โลกาที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่ มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัย สร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอ นบหมู่พระสยา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรังพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์ อุดมดิเรกดิลักไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุงสหัสสัมมาปิเนมิทัสสาวุทันตัง
คลีเมขลัง
อุทิตาโค ราสเสนามาลัง
อาณา ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภาวะตุเต ชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ วิสุทธศาสดา ตรัสรู้ อนุตตรสัมมา ทิ
โพธิบัลลังก์ อุมมานสหัสสหาวุภา ภูมิชาวิชิตกลัง ขี ขี ริเม ขลาพระทัน คาชาเฮียนพระเฮิมมาน
แส
แสงเสกสรา พุทธประดิษฐ์ การาคิต จารอนราม รุมพลพาหน อายุห้าปาน พระสมุท ทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน ทาสุชินนาราชา พระปรา พาหน พายุหามา ลามาเลืองมาลายสู ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลลาภัยบูรณ์ ทานาทิธรรม มาวิธิกุล ชนะนมมโนธรรม ด้วยเดชะสัจจวาจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกร ภาลาสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี หาริวิเศษ ภาลาเดชะเทียมมาน ขอไทย ผจญ พิชิตลาภาน อาริแมนมุนินทร
อนันตคุณา สัมปันนา ชนะเอ
ติชนะคา อุโป ไม หังมาตา อิตุนังวา ปา เทวันทา อิสา ทารัง
ข้าขอนบ ชนกคุณ
ชนนาดีเป็นข้าวมูล ผู้กอบนุกูลพูนพ้น พาดุงจวเจริญไว้ ค
ฟูมฟังทานุถนอม
บ่
บำราบนิราไกล แสนยากเท่าไรไร
บ่
คิดยากลำบากกาย
ตรา
ตนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงหรือรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนักชนกคุณ ชนนามีคือภูผา ใหญ่พื้นพระสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทาน เหลือที่จะทดแทน จะสนองคุณานัน แท้ผู้ชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
ปาเจลาจาริยา โหนติ คุณ ต
อารา นุสาสกา
ปัญ
ญา วุธิกะเร เต เต ทินโน วาเท นามา มิหัง
อันหนึ่งข้า คำนับน้อม
ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุสาทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจ ให้ชัดเจน จิตมากด้ วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเคล้า บรรเทาโลภ โมหะจิต ที่งุนงง กังขา อารมณ์ ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศนาแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ
เปิดหนังสือหน้า เก้าสิบสี่ หมายเลข สามสิบสอง นะโมเมสัพพพุทธานัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง อุ
ปันนานังมเหสีนัง
ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้ว ตัณหังกโรมหาวีโร คือพระตัณหังกรผู้กล้าหาญ เมธังกโรมหายโส พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ สารนังกโร โลกหิโต พระสารณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก ทีปังกโร ชุติงทโร พระทีปังกรผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรือง โกณฑัญโยชนะปาโมโค พระโกณฑัญญะ ผู้เป็นประมุขแห่ งหมู่ชน มังคโลปุริสาสโภ ผู้เป็นบุรุษประเสริฐ สุ มโนสุมโน ธีโร พระสุมาณะผู้เป็นธีระบุรุษมีพระหฤทัยงาม เรวโตรติวัฒโน พระเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี โสภิโตคุณสัมปันโน พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ อโนมาทัสสีชนุตตโม พระอโนมาทัสสี ผู้ อุดมอยู่ใน หมู่ชน ปะทุโมโลกปัจโชโต พระปทุมะผู้ทำให้โลกสว่าง นารโทวรสารถี พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ ปะทุมุตตะโลสัตตสาโล พระปทุมุตตระ